ยังรออยู่นะฮะ
มาครับ FC ครับพามาชมตะกร้อข้ามหัวแปอีกหนึ่งคู่นะครับสนามสัมพุทธบางนานะครับ
ฝั่งนี้เป็น ฝั่งอาตีโน่ไม่เปลี่ยนกองนะ
เหลี่ยมนี้ครับต่อศรีนครินทร์จับคู่ชิตภูพานนะครับ ฝั่งนู้นโน่คอกควายครับ
ลูกไหน
จับคู่กับป๋าตี๋ตะกร้อสู้จริงนะครับแอดมินตีป๋าตี๋นะครับ
ลูกโอเค
ข้ามหัวแปรครับป๋าตี๋ถอดเสื้อนะครับแลกข้ามกับชิตภูพานนะครับ
นะฮะ
เสื้อสีน้ำเงินครับ
เริ่ม
เสิร์ฟได้หมดนะครับ
0-0
โน่คอกควายครับ เสิร์ฟก่อนนะครับ 0-0 เอาครับยกดี เอาครับตีเบาลูกนี้ดูครับป๋าตี๋ หยอดไม่หยอดครับ โน่นครับยกดีหยอด ติดหลังเท้าไหลเข้าไปครับ โอ้ดึงราคาแน่นอนครับแบบนี้
เรียนส่ง
0-0 นะครับ
0-0
ต่อไปที่ป๋าตี๋ครับโอ้เปิดเข้าซ้ายพอดีครับถนัดซ้ายตัวยก ยังได้อยู่ครับ เอาครับ ไหลเข้ามาใหม่ โอ้ป๋าตี๋ครับเทียนทรงครับ
เปลี่ยนส่ง พี่ก้องเปลี่ยนไปที่ลงสนามหน่อย อ๋อ อย่าไปซ้ำเติมเขา 0-0
0-0 ครับ โนคอควายมาที่ชิดภูพานครับ ต่อไหลเข้าไป โอ้ติดหลังเท้าป๋าตี๋ครับ มาแล้วครับลูกนี้โอ้โหไม่กดครับลูกนี้ ยังหยอกอยู่นะครับต่างคนต่างหยอกไม่รู้จะเอาราคาไหนโน่คอควายดันมาสวยครับ กดลงมายังติดเข่า ไปบิดไปลูกโน้นมายังได้อยู่ ป๋าตี๋ว่าไง
ปฏิพี่โน่ได้แต
แต้มแรกเป็นของป๋าตี๋ครับ
้ 1-1-0
1-0 ครับ
ปฏิพี่โน่ได้แต
เสิร์ฟดีค้รับลูกนี้ครับ 2-0 ครับ
2-0
2-0 ครับน้องคอควายเสิร์ฟครับ ช่องกลางมาครับโดนเน็ตนิดนึง ไปหาป๋าตี๋ครับโอ้ยืนเผลอครับ
ตก
จะเอาไหม100
0-2ครับ
3แต้มใหม่นะครับ 0-2
ต่อศรีนครินทร์ครับ ช่องกลางครับเข้าซ้ายพอดีครับ โอ้โห
เปลี่ยนทรง
โถมใส่ดีครับป๋าตี๋ครับลูกหนักแรงนะครับ เรียนส่งครับ
2-0
เอาชิดเปิดครับ ห่างอยู่ครับตรงนี้ แก้ไปที่ป๋าตี๋
เปลี่ยนทรง
<laughs> ยืนเผลออีกแล้วครับป๋าตี๋ เดี๋ยวถ้าเหงื่อเต็มหลังนะครับ จะดีกว่านี้ครับ
0-2
ต้นเกมอยู่ครับป๋าตี๋ยังอืดๆอยู่ครับเปิด ดู ปึ๊บติดหลังเท้า อ้าวยกได้ครับ
แต้ม แล้วก็ดีครับ
ยอดลงเส้นนะครับ
ต่อเสิร์ฟนะ1-2
1-2ครับเสิร์ฟต่อครับ
ออกเปลี่ยนทรง
ออกหลังครับ
2-1
2-1ตัดยอดเลยครับ อ๋อหลังเท้าขึ้นสวย เฮ้ยโอ้โหตีลูกนี้
อาตีพี่โน่ได้แต
โอ้โห
้
3-1ครับ
3 3 1
โนคอควายครับ3-1มาที่ชิดครับ ไหลเข้าไป
เปลี่ยนทรง
เปลี่ยนทรงครับ
1-3
1-3ครับ หยอดป๋าตี๋ครับ เอายังไง ล้นครับ
ชิดพี่ต่อได้แต้ม
2-3 ครับ เสียจังหวะนิดนึงครับฝั่งนู้น
2-3
ป๋าตี๋เปิดครับโน่ ดันห่างครับ ป๋าตี๋แก้มา อ๋อดันเข้าไปห่างเหมือนกันครับอุ้ยแปรข้าม
1 2 3 3 2
โน่เสิร์ฟดีครับ
อาตีพี่โน่ได้แต้ม
หนีออกไปเป็น4-2ครับ
4 2
โลคควายเสิร์ฟครับ4-2แม่ยืนดูแล้วนะครับตรงนี้
เปลี่ยนทรง2 4
ไปหาป๋าตี๋ครับลูกเสิร์ฟ
ไม่ครับไม่ครับเอาไม่ครับแต้มมาเริ่มใหม่ครับ2 4
2-4พลิกเน็ตไปเยอะขาวขวาไม่ถนัดครับ
ต่อไปชิดได้แต้ม3 4
3-4ครับ เอาครับยังยกได้อยู่ครับ
เปลี่ยนทรง
เรียนส่งครับ
4 3
4-3ครับ ช่องกลางครับดูครับต่อ ดันขึ้นไปยังห่างอยู่นะ ครับยังไงหมุน360องศา
ป๋าตี๋พี่โน่ได้แต้ม
5-3ครับ
5 3
5-3ครับโน่คควายเสิร์ฟ จุดพุ่งมาครับ ดันเข้าไปได้ครับตรงนี้กด
เปลี่ยนทรง3 5
3-5ครับ ไปไหนครับลูกเสิร์ฟครับ
ออก เปลี่ยนทรง5 3
5-3มาที่ต่อศรีนครินทร์ครับ ช่องกลางว่างๆครับ
3 5
3-5ครับ มาครับชิดมาเสิร์ฟบ้างนะครับ โอ้ยเกี่ยวได้เหมือนกันครับป๋าตี๋เอาเข้ากรอบมาก่อนครับ ดันไปใหม่ครับหัวเสา หัวเสาครับโอ้โห
พิชิตพี่ต่อได้แต้ม
ทรงหวัดเสียวเหลือเกินครับ
4-5
4-5ครับ จุดพลุไปครับเอาให้หลังครับโน่
ชิดผู้ต่อได้แต้ม
5 เท่าแล้วครับ
5 เท่า
5 เท่ากันครับ จุดพลุอีกครับ โน่ยกขวามาครับ พอดีครับ
เปลี่ยนทรง5 เท่า
5 เท่าครับโน่คอควายครับ เปิดด้วยหัวครับชิด ไปหลังครับเก็บได้ครับ เอาครับหลังเท้าได้ครับต่อดันไปครับไปไหนเสากรรมการ ยังได้อยู่ครับ โอ้มาได้อยู่ครับชิดเปิด บิดบิดครับเอา ป๋าตี๋วิ่งครับ เอาตอนนี้วิ่งเหมือนกันครับ
เปลี่ยนทรง
โอ้โห พอๆกันครับตอนนี้ยก
คือไม่ได้เสียเงินหมื่นนึงกลับคือมันไม่ได้เสีย10,000กลับบ้านไม่ได้อยู่แล้ว
5 เท่า
ทำยังไงก็ได้ให้มันได้เสีย10,000พี่แล้วค่อยกลับสวนสยาม
ป๋าตี๋กดครับ
ปล่อย3เซตเลยนะทำไปเล่นไป ก็เตะแพ้3เซตนะเพื่อจะกินเงินหมื่น แพ้3เซตเซตที่4ขอเตะ10,000 15,000แกชนะเลยโอ้แกหลายเลยธรรมดาคนธรรมดา2เซตกลับบ้านหนีแล้ว
5 เท่า
ไหลไปครับห่างครับ อาทิยอดครับ
เปลี่ยนทรง
หยอดเสียครับ
5 เท่า
ยังอยู่5 เท่าครับชิดภูพานเสิร์ฟครับ ป๋าตี๋เปิดไม่ออกครับลากมา ทิ่มมาเอาครับ ชิดภูพาน
เปลี่ยนทรง
ไม่ทันครับ ตีฝั่งนู้นใครอ่ะ
5 เท่า กล้องพี่ก้องอย่าเดินผ่านหน้าพี่บ้านพี่ดาวบ่อย ระวังเขาออกขาล้มนะอย่าเดินบ่อยนะอย่าเดินผ่านบ่อย 5 เข้า
5เท่ากันครับ ชิตภูพานเสิร์ฟ ป๋าตี๋เปิดครับ เอาครับยกดีครับ เอ้าป๋าตี
นักกีฬาเปลี่ยนแดนนะเปลี่ยนโดยอัตโนมัตินะครับ
6-5 ครับโอ้โหป๋าตี๋ลูกนี้
จะได้ไม่มีข้อ อะไรกันครับเปลี่ยนโดยอัตโนมัติเลยครับ
เปลี่ยนฝั่งครับ6แต้ม